วัดนี้ตามปกติที่เคยเป็นมารู้สึกจะเป็นวัดที่แค้นแค้นกันดารอยู่บ้างสำหรับท่านที่เคยได้รับความสะดวกสบายมาแล้วในเรื่องปัจจัยสี่ ฉะนั้นท่านผู้ใดที่จะมาอยู่ในวัดนี้ผมจึงรู้สึกไม่สะดวกใจแทนทีเดียว เกรงว่าจะไม่รับความสะดวกเท่าที่ควรดังที่เคยเป็นมา ข้อนี้ เนื่องจาก เกี่ยวกับนิสัยเป็นสิ่งสำคัญ นิสัยของธาตุก็มี นิสัยของใจก็มี นิสัยของธาตุคือธาตุของเราได้เคยอยู่ในสถานที่ใด เคยใช้สอยและละ ตลอดถึงการรับทานการดื่ม มีความเคยชินไปทางใด ธาตุขันธ์ก็ย่อม เป็นไปทางนั้น เมื่อมีสิ่งที่แปลก เข้ามาเกี่ยวข้อง ธาตุขันธ์ก็รู้สึก ไม่สะดวก ส่วนด้านจิตใจก็เป็นความรู้สึกไปตามสิ่งแวดล้อมที่เคยเป็นมา คือสิ่งเกี่ยวข้องกับเราเป็นสถานที่อยู่ อาหารปัจจัยเครื่องใช้สอยเป็นอย่างไรจิตใจก็ย่อมมีความรู้สึกเคยชินไปกับสิ่งที่ตนเคยใช้เคยสอยเหล่านั้นเป็นเหล่านั้น ที่เรา มาได้รับความรู้สึก ที่เกี่ยวกับสิ่งเกี่ยวข้องแตกต่างกัน ธาตุขันธ์ก็ เริ่มไม่สะดวกจิตใจก็เริ่มไม่สบาย นี่ที่ว่า มันอาจจะเป็นอุปสรรค ได้ สำหรับความเคยชินของธาตุและขันธ์ซึ่งเคยเป็นมาดั้งเดิม เราจะมาแก้ไขใหม่ก็ รู้สึกว่าลำบากไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ดีไม่ดีก็ไปไม่ได้ ต้องไหลลงสู่นิสัยเดิม ในข้อเหล่านี้เราซึ่งเป็นนักบวช โปรดได้คำนึงถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นต้นวงแห่งพระศาสนาสืบมาจนบัดนี้ ว่าหลักธรรมะคำสั่งสอนทุกบททุกบาทที่ได้มาจากความบริสุทธิ์ตลอดถึงความบริสุทธิ์ในพระทัยของพระพุทธเจ้าได้นั้นได้มาจากการเปลี่ยนแปลง ฝึกหัดพระองค์ท่าน แม้จะเคยเป็นกษัตริย์ได้รับความ สะดวกพระกาย สบายพระทัยมาเท่าไหร่ก็ตาม เวลาเสด็จออก ทรงผนวชแล้วเปลี่ยนความรู้สึกตลอดถึงธาตุขันธ์พยายามเปลี่ยนแปลงไปตามใจทั้งหมด คือฝืนพระองค์ท่าน ด้วยความ ดัดแปลงตนเอง สิ่งที่เคยมาอย่างไรก็พยายามดัดแปลง ฝืนความเคยเป็นมาของตน จึงได้สะดวกในการปฏิบัติ แล้วความตรัสรู้ก็ปรากฏขึ้นมาจาก ความฝึกฝนดัดแปลงธรรมะที่เกิดขึ้นจาก ความบริสุทธิ์ของใจที่ได้ตรัสรู้ตรัสรู้แล้วนั้นก็กลายเป็นธรรมะ ให้ความร่มเย็นแก่โลก ทุกท่าน ที่ ได้ออกมาบวชในพระศาสนาโปรด นำพระประวัติของพระพุทธเจ้า และหลักธรรม มาเป็นเครื่อง ทดสอบกับตนเอง ซึ่งเคยเป็นมา เป็นอย่างไรบ้าง บัดนี้เราก้าวเข้ามาสู่หลักพระธรรมวินัย ความรู้ความเห็นความเป็นของจิต ที่เคยเป็นอยู่เวลานี้กับหลักธรรมเข้ากันได้หรือไม่ เราต้องนำมาเทียบเทียงส่วนไหนบกพร่อง ตามความจริงแล้วก็ต้องบกพร่องในทางเรา ศาสนธรรมไม่ได้บกพร่อง สิ่ง สำคัญก็คือบกพร่องในตัวของเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว พยายามดัดแปลง ความบกพร่องของตน ให้เข้า ร่องรอยของ หลักพระธรรมวินัย แม้กายจะ มีความขัดข้องแต่พยายาม ดัดแปลงทางใจ กายก็จะเป็นไปตามใจไม่นอกเหนือไปจากใจได้เลย นี่เป็นหลักใหญ่ การอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นพวก มีจำนวนมากน้อยและมาจากสถานที่ต่างๆซึ่งต่างก็ได้ มีความเคยชินมาประจำ ใจของตนแต่ละรายละราย เมื่อเข้ามาอยู่ด้วยกัน ทางด้านจิตใจอาจจะมีความขัดข้องอยู่บ้างเป็นบางประการ ในข้อนี้ก็ ให้ทำความรู้สึกว่าเราเป็นนักบวชมีหลักธรรมวินัยเป็นอันเดียวกัน ปฏิบัติตนต่อหลักธรรมวินัยเท่านั้น ถ้าถูกต้องตามหลักธรรมวินัยแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นสุข สิ่งสำคัญเรื่องทิฏฐิมานะ เรื่องความเอาแต่ใจตัวนั้น ไม่ใช่เรื่องของพระของเราที่จะนำมาใช้ในตนเองและส่วนรวม นี่ เข้าใจว่าบรรดาท่านที่เป็นนักบวชทั้งหลายพอทราบได้แล้ว เพราะเราเคยได้เห็นผลของ ความเป็นอย่างนี้ซึ่งมีมาในเรา มาทุกระยะ เมื่อจิตของเราเป็นอย่างนั้นเราได้รับความสะดวกจากความเป็นอย่างนั้นของเราหรือไม่ คนอื่นได้รับความกระทบกระเทือนจากเราหรือไม่ นี่เรา ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันคงจะทราบมาด้วยดี ในผลที่แสดงออก จาก ความปล่อยตามใจ ทีนี้ย่นเข้ามาอีกถึงเรื่องใจของเราที่จะพยายามฝึกตนต่อหลักธรรมวินัย ตามธรรมดาใจจะต้องฝืนอีกเช่นเดียวกัน พยายามดัดแปลงจิตใจของตนให้เข้ากับ หลักของพระธรรมวินัย เพราะหลักธรรมวินัยกับใจของเรานี้เป็นสิ่งที่เข้ากันได้ในเมื่อมีความสนใจและพยายาม ฝึกหัดดัดแปลงตนเอง ให้เป็นไปอย่างนั้น ไม่มีทางอื่นจะไป ต้องเป็นไปในทางที่ถูกและเยือกเย็นแก่ตนเอง เบื้องต้นก็ต้องมีความทุกข์ความลำบากบ้าง มี ไม่ว่าท่านผู้หนึ่งผู้ใด ในโลกนี้จะไม่มีข้อยกเว้น ต้องมีความลำบากเหมือนเหมือนกัน เพราะการทำงาน ใครจะรับความสะดวกสบายที่ไหน ไม่ว่างานทางโลกไม่ว่างานทางธรรมะ เช่นเราเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา จะอยู่ในท่าอิริยาบถใดก็ตามหน้าที่ของเราที่ทำอยู่ภายในจิตก็ชื่อว่างานของจิตย่อมได้รับความ ไม่สะดวกเป็นธรรมดา แต่ว่า งานที่ไม่สะดวกนี้ก็เพื่อผลคือความสบายแก่ใจของเรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นคนเราไม่ว่าทางโลกทางธรรมจึงต้อง ไม่มีการเบื่อหน่ายในงานจนถึงกับไม่ต้องทำกันถึงจะลำบากก็ทำ เพราะเห็นผล เล็งเห็นผลที่จะนำประโยชน์มาให้เราในส่วนรวมอยู่แล้ว ผู้ที่ อยู่ กับครูบาอาจารย์มาแล้วได้รู้จักของวัดปฏิบัติแล้ว ก็พยายามให้ขยับ ส่วนละเอียดขึ้นไป ภายนอกรอบคอบแล้วรู้แล้วก็พยายามทำภายในให้รอบคอบให้รู้ภายใน ผู้ที่มาใหม่ ที่ยังไม่เข้าใจในข้อวัดปฏิบัติ ก็ พยายามสังเกตสอดรู้ทางหูทางตา แล้วให้เข้าถึงใจ ยึดไว้เป็นหลักฐาน อย่างนั้นเราไปที่ไหนเราก็จะได้ความรู้ไปเรื่อยๆเพราะความสนใจเป็นทางเกิด แห่งความรู้วิชาต่างๆนานา เป็นหลักสำคัญ สำหรับวัดนี้ที่เป็นความไม่สะดวก คือการขบฉันอาหารหวานคาวนั้น จะไม่ค่อยสะดวกสำหรับท่านผู้ไม่เคยชิน แต่ผู้ที่เคยดัดแปลงมาแล้ว และเคยชินแล้วนั้น จะมีแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งท่านที่เคยชิน ทั้งท่านที่ไม่เคยชิน ก็เป็นความจำเป็นด้วยกันคือ ต้องฝึก นี่เป็นหลักใหญ่ ที่จะให้เกิดความเคยชิน ขึ้นอยู่กับการพยายามฝึก หลัก ใหญ่ของสิ่งเหล่านี้ก็คือใจ ถ้าฝึกใจได้แล้ว ไม่ว่าข้างนอกไม่ว่าข้างใน จะยอมจำนนเราทุกด้าน ไม่เหนืออำนาจของความฝึกไป หากปล่อยตามอำเภอใจนั้น จะอยู่ที่ไหนก็ไม่สะดวกสบาย อยู่ที่นี่ก็เข้าใจว่าที่นั่นจะสบาย อยู่ที่นั่นก็เข้าใจว่าที่โน้นจะสบาย ความจริงความไม่สบายนั้นมันอยู่ที่ใจของเรา เช่นเดียวกับคนไข้ อยู่ในบ้านก็ไม่สบาย ไปหาหมอก็ไม่สบาย ไปเข้าอยู่ในโรงพยาบาล ตึกใดห้องใดเตียงใด ก็ไม่สบาย จนกว่าว่า โรคกับยา เมื่อรับเข้าไปแล้ว ได้ ถูกต้องกัน ยาก็ถูกกับโรค โรคก็สงบลงไป คนไข้ก็ค่อย เปลี่ยนแปลงจากความไม่สบายกลายเป็นความสุขขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงหายขาดจากโรค ที่เกิดจากการพยายามรับยาและยาก็ถูกกับโรค เวลาเข้ามาสู่โรงพยาบาลก็เป็นคนไข้เข้ามา ออกจากโรงพยาบาลไปก็กลายเป็นคนปกติหายจากไข้แล้ว นี่ พูดถึงเรื่องความ ความทุกข์ก็เป็นอย่างนั้น แล้วในทำนองเดียวกันเราก็ให้ ปฏิบัติตนอย่างนั้น เวลานี้ต่างท่านต่างทุกๆท่านแม้แต่ผู้เทศเอง ก็ต่างคนก็เป็นผู้มีกิเลสเรียกว่าเป็นโรคภายในใจจะเรียกว่าไข้ภายในก็ถูก เราก้าวเข้ามาสู่หลักพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเบื้องต้น เราก็เป็นคนไข้ ก้าวเข้าไปสู่ครูบาอาจารย์ก็เป็นคนไข้ อยู่ในสถานที่ใดในวงวัดวัดใดกุฏิใด เราก็เป็นคนไข้ เพราะมีทุกข์อยู่ภายในใจคือกิเลสเป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อ เราเข้าไปสู่วัดนั่นแล้ว ให้ทำความรู้สึกว่านี่เราเป็นผู้มาศึกษาเช่นเดียวกับคนเข้าไปโรงพยาบาล เพื่อหมอ จะได้รักษา พยายามปฏิบัติ ตามโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำสั่ง ท่านแนะนำสั่งสอนเรา พยายามบึกบืนไป ถึงจะยากลำบากก็ให้เป็นทำนองกับคนรับยาหรือ ยอมตัวให้หมอฉีดยาผ่าตัดอะไรเหล่านี้ ไม่ฝืน จิตใจของเราก็จะค่อยกลายเป็นคนที่ เรียกว่าโรคที่ถูกกับยาคือธรรมะ ใจก็จะค่อยสบายขึ้นเป็นลำดับลำดับ ก้าวเข้ามาสู่วัดเป็นคนสิ้นเป็นคนมีกิเลสคือโรคประจำใจ ก้าวออกจากวัดไป อย่างน้อยให้เป็นผู้มีกิเลสเบาบาง เหมือนกับคนไข้ทุเลาแล้วกลับไปบ้าน มากกว่านั้นขอให้เป็นทำนองที่ว่า ก้าวเข้าไปสู่วัดใดเป็นคนมีกิเลส แต่เป็นผู้มีความขมักเขม้นฝึกฝนอบรมตนตามหลักธรรมของท่าน ที่สอน ก้าวออกจากวัดท่านไปให้เป็นผู้สิ้นกิเลส ซึ่งเหมือนกับคนที่ก้าวเข้าสู่โรงพยาบาลเป็นคนไข้ กลับออกมาบ้านกลายเป็นคนหายจากไข้คือเป็นคนดีธรรมดา หมอก็จะเป็นที่ปลื้มใจ คนไข้ก็ หายห่วง เป็นสุขขึ้นมา เครือญาติทั้งหลายก็เบาใจหายห่วงไปตามๆกัน เราก็ย่อมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน ครูบาอาจารย์เมื่อเห็นลูกศิษย์ตั้งใจประพฤติปฏิบัติดีก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจ อาจทำมีเท่าไหร่ก็ โกยออกมาเช่นเดียวกับหมอไม่ได้เสียดายยา รักษาจนหาย เมื่อเห็นลูกศิษย์มีความสงบใจสบาย ภายในจิต อาจารย์ ก็มีความปลื้มอกปลื้มใจ ยิ่งเห็นลูกศิษย์เป็นผู้ มี ศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติความหลุดพ้น และวิมุตติญาณทัศนะความรอบคอบ อย่างเต็มภูมิภายในใจ อยู่ในวัด หรือก้าวออกจากวัดก็เป็นที่ยินดี ตัวเองก็ภาคภูมิใจ สมกับความมุ่งมั่นปรารถนา ที่ก้าวเข้ามาไปสู่วัดนั้นๆ ไปที่ไหนก็ทำประโยชน์ได้ ตลอดประชาชนพลเมืองที่มีความหวังดีอยู่จำนวนไม่น้อยเขาก็จะรับความร่มเย็นจากเราผู้ยุนไปแล้ว และจะได้ทำประโยชน์ไปอีกเป็นเวลานานๆโลกทั้งหลายจะได้รับความร่มเย็น เพราะต่างคนก็ต่างมีความรุ่มร้อนประจำใจของตนมาเป็นเวลานานซึ่งกำลังเสาะแสวงหาหมอหมออยู่เป็นประจำแต่ไม่เจอหมอ ก็มาเจอเราเป็นผู้ทำประโยชน์ให้โลกซึ่งเทียบกับหมอคนหนึ่ง โลกทั้งหลายจะได้รับความภาคภูมิใจอย่างไม่มีอะไรจะขาดจะหมาย ไม่มีอะไรจะประมาณ คุณค่าได้ ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ฝึกฝนทรมานตนเอง สิ่งใดถ้าหลักธรรมวินัยท่านว่าอย่าแล้วเราอย่าฝืน สิ่งใดที่หมู่เพื่อนหรือครูบาอาจารย์ว่าไม่ควร เราอย่าฝืน ให้พยายามจำนนตนด้วยข้ออรรถข้อธรรมการฝืนหลักธรรมหลักวินัยไม่ใช่เป็นความดีต่อตนเอง การฝืนหมู่ฝืนเพื่อนไม่เป็นความดีแก่ตนเองและหมู่เพื่อน จะกลายเป็นก้างขวางคอไปหมด ขวางคอตนเองแล้วยังมาแล้วยังออกขวางคอคนอื่นอีกเป็นของที่ไม่ดีไม่งามเลยสำหรับนักบวชเราไม่ควรใช้จนกระทั่งถึงวันตาย เพราะเรื่องอย่างนี้โลกพลเมืองดีเขาเขาก็มีแต่เขาไม่ค่อยใช้กัน นอกจากคนที่จะโหดร้ายทารุณที่สุดซึ่งตายแบบไม่มีป่าช้าเขาจะทำ คนที่แบบพระเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติแล้วต้องมองดูหลักธรรมหลักวินัยไม่เห็นอันใดยิ่งกว่า อำนาจก็ให้เกิดขึ้นจากธรรม วาสนาก็เกิดขึ้นจากธรรม อะไรก็ให้เกิดขึ้นจากธรรม อยู่ก็อยู่ด้วยธรรมไปด้วยธรรมมาด้วยธรรม กินก็เป็นธรรมนอนก็เป็นธรรมยืนเดินอิริยาบถทั้งสี่เป็นธรรมล้วนๆเราก็เย็นมือเพื่อนก็จับตา ก็จับใจ เราเองก็ดูดดื่มภายในใจสบายทั้งเราสบายทั้งท่านที่เกี่ยวข้อง เนี่ยอำนาจของธรรมะท่านมีอยู่ภายในใจของผู้ใดทำผู้นั้นให้ร่มเย็นคนอื่นให้ร่มเย็นอีกด้วย ถ้าว่าเป็น ยาพิษมีอยู่ในใจตัวเอง เป็นอันดับแรกจะต้องถูกเผารนมากกว่าคนอื่นจากนั้นก็ระบายออกมาให้คนอื่นเดือดร้อน ชื่อว่ายาพิษแล้ว มันต้องเป็นพิษเสมอไปจะเก็บ ไว้ในบ้านก็คือยาพิษใครไปแตะต้อง มันก็เอาเล่นงานเหมือนกันเอาออกไปใช้ก็เป็นอีก อยู่ปกติก็ชื่อว่ายาพิษนี่ ความชั่วนั้นอยู่ตามปกติมันก็เป็นความชั่วอยู่แล้วใครไปจับต้องขึ้นมาก็คือคนนั้นได้เข้าใกล้ชิดสนิทกับความความชั่วก็จะกลายกลายเป็นความชั่วและให้ผลเป็นทุกข์ขึ้นมา นำออกไปใช้มาก น้อยกว้างแคบแค่ไหนก็จะเป็นความทุกข์ระบาดทั่วกันไป ตามอำนาจของยาพิษที่มันแสดงฤทธิ์ไปถึงไหน สิ่งเหล่านี้ ทางหลักธรรมวินัย จึงไม่นิยม ในวงคนดี ในวงของนักบวชและนักปฏิบัตินี้ไม่นิยมใช้กัน มีแต่จะพยายามผลักไสออกไปให้ห่างจากตัวให้ห่างจากมือเพื่อน เหลือไว้แต่ความร่มเย็นเป็นสุขต่อกัน นี่เป็น เรียกว่า เป็นพระที่มีคุณค่าเป็นพระที่มีโอชารส ตัวเองก็ได้ดูดดื่มความเป็นสุขคนอื่นก็ได้ สบายจิตสบายใจ ไม่เดือดร้อนวุ่นวายเพราะไม่เกิดความกระทบกระเทือนจากการนำกิเลสมาใช้ วัดก็เย็นมีจำนวนมากน้อยเป็นเครื่องประดับกันไปให้สวยงามแต่ทั้งทั้งวัด มีจำนวนน้อยก็สวยงามมากเท่าไรก็สวยงาม ถ้าเป็นของสวยงามต้องเป็นอย่างนั้นของดีมีมากเท่าไรก็ดี ของชั่วมีน้อยก็ไม่ดียิ่งมีมากก็ทำโลกให้ชิบหายได้ เกิดความชั่วเกิดขึ้นภายในใจของเราเกิดขึ้นน้อยก็รู้สึกไม่ค่อยสบายยิ่งเกิดขึ้นมากแล้วบางคนฆ่าตัวตายก็มีจำนวนไม่น้อยมีถึงขีด นอกจากจะทำคนอื่นเดือดร้อนตัวเองก็ยังฆ่าตัวเองอีก นี่อำนาจของความ เป็นโทษมันเป็นอย่างนั้น การบวชมาในศาสนาเพื่อมาศึกษาให้รู้ทั้งโทษทั้งคุณ ให้รู้ทั้งวิธีถอดถอนแก้ไขให้รู้ทั้งวิธีบำเพ็ญ ส่วนใดที่เป็น มาควรแก่การถอดถอนพยายาม ผลักไสมันออกไปอย่าเข้าใกล้ชิดสนิทแม้มันอยากจะคิดอยากจะทำอยากจะพูด ก็สะกดหรือบังคับมันไว้อย่าให้มันออกมา ครั้งนี้เราบังคับได้อย่างนี้ครั้งต่อไปก็ค่อยง่ายลงไป ถ้าเราเปิดทางให้เสียในคราวนี้คราวหน้ามัน ไม่ได้เปิดแล้วทะลุไปเลยทีเดียว ประตูมีไม่มีไม่สำคัญ เพราะเคยออกแล้วเลยไม่มีรั้วกลายเป็นคนไม่มีรั้ว พอมีรั้วแล้วก็หมดทาง ไปอยู่นั้นก็ร้อนไปหมด ฉะนั้นเราเป็นนักบวชเราพยายามสั่งสมความดี แต่ยากลำบากก็คือลูกของพระพุทธเจ้าก็เราเป็นพระแล้วนี่ ว่าไงพระของพระพุทธเจ้าจะเป็นพระประเภทใดถ้าไม่ใช่เป็นพระประเภทที่ หนักก็เอาเบาก็ทน ไม่ถอยหลังนี่คือพระของพระพุทธเจ้า ต้องเป็นอย่างนั้น แดดก็ยอมรับว่าร้อน เพราะเราเป็นร่างกายเหมือนกับโลกทั่วไปหนาวก็ ก็สู้ อะไรลำบากที่ว่าเป็นความชอบธรรมแล้วเป็นนักสู้ไม่ใช่นักถอยหลัง เป็นมีความเคยชินต่อนิสัยใจของเราถ้าเด็ดให้เด็ดไปในทางที่ดี อย่าเด็ดไปทางที่สังหารทำลายตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนแต่สังหารผู้อื่นไม่เป็นทางดีเลย ถ้าเด็ดให้เด็ดไปทางที่ดีให้โลกได้อาศัย วาจาของเรามันจะพูดเด็ดออกมาก็ให้มันเด็ด ในทางเป็นอรรถเป็นธรรมอย่าให้เด็ดด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาบังคับบัญชามาออกออกมา โลกจะเดือดร้อนหมู่คนจะเดือดร้อนกลายเป็นเรื่องเหม็นไปทั่วทั้งดินแดน ไปที่ไหนเข้าก็หมู่ไม่ติด ก็เหมือนกับอาจมล่ะใครเห็นก็ต้องหลีก ไม่กลัวมันกัดเหมือนเสือก็ตามแต่ก็ สิ่งที่กลัวฤทธิ์ของมันมันมีอย่างที่เราทราบกัน ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ เทศก็ลำบากเหมือนกันนะรู้สึกว่าเหนื่อย <laughs> ผมก็ดีจึงขอยุติเพียงเท่านี้เอา